สวัสดีครับทุกท่านครับ Sisaket Channel ครับวันนี้มาดูนกเป็ดน้ำนะครับอยู่ที่หนองน้ำหน้า อบต.หนองฉลองอำเภอ ขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ เยอะทีเดียวครับ นกเป็ดน้ำเหล่านี้นะครับอยู่หน้าอบต.หนองฉลอง เป็นหนองน้ำนะครับอยู่ที่ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองฉลองนะครับหรือว่าอบต.หนองฉลองนะครับ ซึ่งมีนกเป็ดน้ำมาอาศัยอยู่ที่หนองน้ำแห่งนี้ จำนวนมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ ดูครับฝูงใหญ่ทีเดียวครับ โอ้โหคุณผู้ชมดูครับ โน่นละครับฝูงใหญ่เลยทีเดียวครับเช้าๆแบบนี้นี่ยิ่ง เยอะนะครับเสียงร้องเซ็งแซ่เลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหคุณผู้ชมดำพึบเลยครับ โน่นละครับคุณผู้ชม นกเป็ดน้ำนะครับหน้าอบต.หนองฉลอง องค์การบริหารส่วนตำบลหนองฉลองอำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชมครับเป็นหนองน้ำ ขนาดเล็กนะครับไม่ใหญ่แต่ว่าดูนกเป็ดน้ำนะครับคุณผู้ชมครับเยอะทีเดียวครับ เยอะมากครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะซูมมาให้ทุกท่านดูนะครับ ซูมมาแล้วครับคุณผู้ชมดูครับสวยงามนะครับ ดูครับสวยงามทีเดียวครับ นกเป็ดน้ำนะครับสวยงามมากครับ เยอะเลยครับคุณผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ